สร้างสรรค์ความบันเทิงดูเพลินๆ สบายๆ สไตล์ Angel Channel
แขนอะไรก็ได้
เรานี่สบายเนาะ
ทำไมคะ
พิงช่ำ คือนั่งพักเหมือนไม่ได้นั่งพักคือเท้าช่ำพิงช่ำ ซื้อพอกอบอเลยสู้ชีวิต
ถ้างี้
จริงๆตอนนี้หนูเหมือนแบบชีวิตสู้หนูกลับ
<laughs> ขอบคุณนะครับ
สู้หนูกลับไม่ไหวแล้วอ่ะหนูมันในนี่
อ๋อ
เป็นผู้บริหารได้ทุกอย่าง
เต้นไม่ได้ร้องเพลงไม่ได้ จริงๆเพราะว่ามันจับจังหวะไม่เป็น
เอางี้เพลง Happy Birthday พี่พีก่อนเลย
Happy birthday to you ไม่ใช่เหรอร้องเพลงไงอะ
เอาร้องแทนเอาไม่ต้อง Happy Birthday พี่พีทร้อง Happy Birthday ให้มันเป็นปกติอะ
Happy birthday to you
เอาท่อนสุดท้ายมาเลยอะ
<laughs>
Happy Birthday to
To you
เออได้อยู่
Happy birthday to you
อย่า เล่นจังหวะสิเร็ว
Happy birthday Happy birthday
เรามั่นใจสิเพลงนี้เราอยู่กันนานทั้งชีวิต
Happy birthday to you โอ้โหหนูไปบ้านเขาอะตอนเดี๋ยวเล่าให้ทุกคนฟังก่อน
เอา อุ้ยน้ำลายกระเด็นเลย
ขำเลยเล่าให้ทุกคนฟังว่าบ้านเขาตอนเป่าเค้กวันเกิดทำยังไง
เปิดเพลงในโทรศัพท์
แล้วคือทั้งบ้านเงียบหมดเลยนะแล้วเราอะเปิดเพลงจากมือถือแล้วเป็นปีแรกที่แก้มบุ๋มอะไปตัดเค้กที่บ้านวันเกิดใครไม่รู้วันเกิดน้องหรือวันเกิดเขาไม่รู้
ไม่มีใครร้อง พี่พิน
แล้ว
โอ้ย
<laughs> ไม่เดี๋ยวก่อนมาเล่าเรื่องนี้ก่อน กำลังจะบอกว่า ครั้งแรกอ่ะแล้วพอเปิดเพลงในมือถือหนูหันมามองหน้าเขาว่าอารมณ์แบบนี่มันอะไรเนี่ย
จริงๆไม่เคยพบไม่เคยเห็นไม่เคยเจอ
แล้วทุกคนในบ้านทำไงตอนที่เปิดเพลง
ก็เปิดเพลงแล้วก็ตบมือ อ่ะเร็วค่ะอุ้ย
ไม่แบบ
ใครจะช่วยน้ำใครจะซื้อน้ำหอมตักได้เลยนะแม่ซื้อแล้วค่ะ2 เซตนะคะขอบคุณพี่สุพานิชค่ะ อ่ะ พี่พีหนูจะสอนพี่พีร้องเพลงอีกหนึ่งเพลง หนูไม่ไหวแล้วหนูจะตายละ คือหนูเหมือนใช้พลังงานหนักเกิน <laughs> เพลงพี่จุ๋มเอาเพลงอะไรดี
ง่ายๆอ่ะ
Happy Birthday นี่ไง
พี่พีฟังเพลงอะไรบ้าง
เพลง Happy Birthday ไง
ก็คิดว่าไม่รู้ก็เห็นอยู่อ่ะ
ที่ผมร้องอ่ะ
เร็วเอาเพลงสักเพลงหนึ่งเร็ว ใครเกิด90เอาเร็วพี่พีเร็ว
เกิด90เหรอ
เล่นของสูง
โห พี่จุ๋มได้เอ่ยมาว่าเพลงเล่นของสูง
เอาที่ถูก
มันต้องเสิร์ชเลยนะ
เอาท่อนแรกก่อนดูว่าเสียง
<laughs>
สูงไปปะ เพลงที่ร้องข้างกำแพงแผลในใจร้องไงนะ อ้าวเงียบ ช็อต
วันเวลาวะ
วัน เออ
เออ
หรอแล้ววันเวลาอะไร
กับความไว้ใจ
วันเวลากับความไว้ใจกับชีวิตผู้ชายหนึ่งคน
เออ
วันเวลา ความไว้ใจ กับชีวิตผู้ชายหนึ่งคน
ได้อยู่
โทรได้เหรอโทรได้
เอาใหม่
วัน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 
วัน เอาใหม่ วันเวลากับความไว้ใจ
เอาไปทีละท่อนสิ ทีละท่อน วันเวลา
เอาใหม่ ตั้งใจสักหนึ่งวันเวลากับความไว้น้องต้องต่ำกว่านี้ป่าวะอ่ะ โอ้ดูแล้วทำเสียงต่ำวันเวลากับความ
ตามไป
ไม่เพราะเสียงเขาต่ำอ่ะเริ่ม
วันได้ไหม
เออได้
วันเวลากับความไว้ใจ
กับชีวิตผู้ชาย ต่ำไงวะกับชีวิตผู้ชายหนึ่งคน
ไม่มีสูงเลยเหรอกับชีวิต
มันยังไม่
เอาพี่บี
ผู้ชาย
เดี๋ยว
หนึ่งคนไม่ใช่ อะไรเอาใหม่เอาใหม่
อ่ะงั้นหนูร้องเสียงหนูวันเวลากับความไว้ใจกับชีวิตผู้ชายหนึ่งคน
วันเวลากับความไว้ใจกับชีวิตผู้ชายหนึ่งคน
พี่พีท
ค่ะ
เดี๋ยวหนูสอนดีกว่าได้อยู่
ฮะ
ได้อยู่นะ
ได้นะ
ขออีกทีร้องเองอีกทีหนึ่ง
ไม่หนูต้องบอกว่าอันไหนขึ้นสูงอะไรลงต่ำ
มีเนื้อไหม
เปิด
ต้องกดเนื้อ
เดี๋ยวหากันนะ
ได้เหรอ
แพ้ในใจ
เอาวันเวลากับอันดับแรก
เดี๋ยวนะกำลังเปิดเนื้อแป๊บนึงครับ พี่ปูเขามาถึงท่อนร้องเพลงแล้ว
อ่ะนี่หรือคือการตอบแท
มาร่วมกันเลยมาร่วมกันเลยมา นี่คุณครูมาแล้ว
น เอาท่อนฮุกเลย
คุณครูงานเข้าค่ะเมื่อกี้
นี่หรือคือการตอบแทน
นี่หรือเอาแบบในบ้านเลยอ่ะ
ขอไม่ฟัง
ไอ้
นี่หรือคือการ
เพลงได้ปะ
นี่หรือคือการโอ้แล้วหนูสูงเกิน
ตอบแทน
มันสูงไป
อ่ะ เอาวันเวลาใหม่ วันเวลากับความไว้ใจกับชีวิตผู้ชายหนึ่งคน
วันเวลากับความไว้ใจ
เออ
กับชีวิตผู้ชายหนึ่งคน
นั่งเลยลุกสิ
ได้ไหม
ทุ่มลงไป ต้องทุ่มลงไปเท่าไหร
ทุ่มลงไป
ทุ่ม
ทุ่มต่ำทุ่มลงไป
นี่นึง
ต้องทุ่มลงไปเท่าไหร่
เพื่อจะมีผู้หญิงคนหนึ่งไว้เป็นเหมือนดังดวงใจ
โอ้แม่ยาวเกิน
เอาสั้นลงไปอีกนิดนึง
ให้ดูเนื้อให้ดูเนื้อ
เพื่อจะมีผู้หญิงคนหนึ่ง
เพื่อจะมี เพื่อ
เพื่อจะอ้าวเพี้ยนตามแล้วเนี่ย
เพื่อนๆบอกเพราะนะเพราะว่าไม่ได้นะ
ได้ไหมพอได้ไหมคะ
เพื่อจะมีเพื่อปะเพื่อ
เหมือนวันอะเหมือนวันอะ
วันเพื่อจะมีอะไรนะ
เพื่อจะมีผู้หญิงคนหนึ่ง
เพื่อจะมีผู้หญิงคนหนึ่ง
ไว้เป็นเหมือนดังดวงใจ
ไว้เป็นเหมือนดังดวงดวงดวง
ดวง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 
เพราะว่าถ้าเกิดฝึกไปเรื่อยๆเขาจะทำได้ปะ
ทำได้เขาได้แล้วเนี่ย
เขาพอได้ไหม
เขาพอแล้วแม่
พี่ปูบ้างมา
เฮ้ยเนื้อเสียงเขาดีนะ
พี่ปูบ้างมา
โอ้โหนี่ก็ร้องเพลงไม่เป็นเลยนะบุ๋ม
ไม่มันต้องงี้มันเริ่มคำแรกถูกคำที่สองมันจะถูกแล้ว
เอาเหรอ งั้นอ่ะ อ๋อเขาเก่งแล้วมา
นั่งต่อเก่งแล้วนั่งต่อ
วันเวลากับความไว้ใจมา วันเวลา
ไม่มีทำนองให้เราเลยเหรอ
นี่แหละหนูทำนองให้วันเวลากับความไว้ใจ
วันเวลากับความไว้ใจกับชีวิตผู้ชายหนึ่งคน
ทุ่มลงไป ทุ่มลงไป
ทุ่มลงไป
ต้องทุ่ม
ต้องทุ่มลงไปเท่าไหร่
เหมือนสอนลูกร้องเพลงแล้วตอนเนี้ยหนูว่าเริ่มแปลกๆ เพื่อจะมีผู้หญิงคนหนึ่งไว้เป็นเหมือนดังดวงใจ
เอาจริงๆเพื่อนๆพี่พีเขาสนุกมากเลยนะ
เพื่ อจะมีผู้หญิงไม่ได้เพี้ยน
เขาเหมือนแบบ
เพื่อจะมีผู้หญิง
เขาได้มาทำอะไรแปลกๆใหม่ๆอ่ะ
คนหนึ่ง
เพื่อจะมีผู้หญิง
พี่พีเขาดูตื่นเต้นกับทุกอย่างอ่ะ
คนหนึ่ง
ไว้เป็นเหมือนดังดวงใจ
จริง
ไว้เป็นเหมือนดังดวงใจไม่
ๆสงสัยงานพี่พีเขาน่าจะเครียดเนอะ
ดวงใจ จะเสียอะไรจะเสียเท่าไรฉันพร้อ
เพื่อนๆว่าป่ะ
อันนี้มันสูงอ่ะเดี๋ยวนะ
มจะทำ เลิกเหนื่อยละ